สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง GG TAO ครับผม อยู่กับเกม FC MOBILE เช่นเคยครับ วันนี้วันอังคารนะครับ โอ้โห ผมก็ไม่รู้ว่ามันมี กิจกรรมใหม่เนาะเป็นบัลลงดอร์ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมลองเข้ามาดูลองมาเล่นดู ก็ กิจกรรมฟรีนะ เนี่ยเล่น ได้รับนักเตะฟรีๆเลยเนี่ยผมคลิกดูแล้วนะก็สายฟรีก็เล่นกันได้ ดูบทนำนี่ อ๋อจะเป็นแบบไตรภาคเนาะเป็นสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2อย่างเงี้ย บทปฐมบทอย่างเงี้ย โอ้4 สัปดาห์ก็ประมาณเดือนหนึ่ง ดูรางวัลหน่อย อ๋อ ก็หน้าบทนำนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ซึ่งผมไปเอะ อย่างเงี้ย ตรงร้านค้าครับ มันมีแพ็คหนึ่งนะ ชุดรวมประจำวันบัลลงดอร์ สาย A เฮ้ยมันมีสาย A ก็ต้องมีสาย B สาย C สาย F สาย E ดิ แล้วดูครับ โบนัสอะ นักเตะบัลลงดอร์ บรรจุนักเตะ OVR 99 บวกซื้อขายไม่ได้คือเป็นโบนัสเนาะที่เราจะซื้อ ซึ่งผมมีอยู่ 3,000 เพชรแดง โอ้ย ประเด็นคือ 99 ถึง 105 จะใช้ยังไงอ่ะ ผมขอ เห็น100เนี่ยแบบ OVR 100 บวกอ่ะ ก็ถือว่าดีเนาะ ไปเราลองไปดูกันดีกว่า ชุดรวมประจำวันบัลลงดอร์นะ โอ้อ๋ออันนี้ไม่วิ่งอันนี้ไม่วิ่งลืมอันเนี้ยแหละ เรามาดูกัน เอฟเฟกต์อุ้ย อาร์เจนตินาครับ CM โอมา โอ้ดิบาร่าโอเคครับอันนี้ใช้ สวยอุ้ย โหเอฟเฟกต์พื้นหลังอย่างสวยอะ สวยครับ อันนี้ผมดูราคาเลยน่าจะเป็น ขั้นต่ำน่าจะ300 M นะน่าจะใช่แหละไม่ไงว่าแล้ว99 99 97 104โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มอยู่แหละกึ่งๆกลางๆกับ3เพชรแดงที่เราเสียไปแต่ก็ใช้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวแผนไง แต่น่าจะได้ใช้แหละนักเตะ เราเปิด เหมือนคลิปมันจบเร็วว่ะ <laughs>